เอลซ่าฝึกเวทมนต์ขั้นสูงจนสามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้ เธอตัดสินใจเดินทางข้ามกาลเวลามายังโลกอนาคตเพื่อมาพบกับลูกสาวของเธอ เมื่อเธอเห็นออโรราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เธอรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาว เอลซ่าได้พบกับฟิลิปคู่หมั้นของออโรราที่เป็นเจ้าชายที่เดินทางมายังโลกอนาคต และได้เห็นหลานสาวตัวน้อยทิงเกอร์เบลและปีเตอร์แพน และคืนวันนั้นเอง เวทมนต์ของเอลซ่ามีพลังมากเกินไปที่จะควบคุมได้ มันมีผลต่อเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน ใช่แล้ว เด็กน้อยคนนั้นก็คือปีเตอร์แพน พลังที่เกินจะควบคุมของเอลซ่าทำให้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับปีเตอร์แพน เอลซ่าและออโรราใช้พลังของแม่มดและ fairy เพื่อลบล้างมนต์ดำนั้น แต่มันก็ไม่สามารถลบล้างได้เลย มาเลฟิเซนต์รับรู้ถึงมนต์ดำนั้น เธอจึงรีบมาช่วยเด็กน้อยตาดำๆ แต่ทว่ามาเลฟิเซนต์ต้องแลกกับอีกครึ่งชีวิตของเธอ และต้องคอยอยู่ใกล้ตัวเด็กน้อยเพื่อลบล้างมนต์ดำนั้น ทุกคนเลยตัดสินใจให้มาเลฟิเซนต์นำตัวปีเตอร์แพนไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ออโรราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยอยากจะมีลูกอีกคน เพื่อไม่ให้ทิงเกอร์เบลจำความได้ว่าเคยมีน้องชาย แต่ทว่าก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีก ออโรรากับฟิลิปไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป ทั้งคู่ร้องไห้เสียใจและพยายามทำทุกวิถีทางก็ไม่สำเร็จ มีทางเดียวก็คือการอุ้มบุญ ออโรราได้ขอร้องให้เอลซ่าเป็นคุณแม่อุ้มบุญ และหลังจากนั้นเรื่องราวจะเป็นยังไง
Once upon a dream.